คลิปนี้นะครับก็จะมาในคอนเทนต์นะครับอย่าเปิดแพ็คในสัปดาห์ที่ 1 ครับ อย่าเปิดเยอะเกินไปนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ชัดเจนนะครับผม แล้วก็จะอัปเดตข่าวไวนะครับ ข่าวที่จำเป็นต้องรู้นะครับ เช่นนะครับแกเรธเบลจะมาวันไหนนะครับ นักเตะ week ที่2 week ที่3นะครับ มันมีตารางออกมาแล้วครับ เป็นตารางเลยนะ ว่าจะมีใครมาใน week ที่ 2 หรือ week ที่ 3 บ้างนะครับ รวมถึงนักเตะสัปดาห์ที่ 4 ด้วยครับ หลุดออกมา 3-4 ตัวเลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับ แจกโค้ดฟรีเพชรนะครับ 2,000 เพชรไปเลยนะครับ เป็นโค้ดใหม่นะครับของวันที่ 19 ธันวาคมนะครับ ก็จะได้ทราบทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง My Game หน่อยนะครับ ทุกการติดตามจะมีค่ามากเลยครับ ขอบคุณครับ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับเป็นเช้าวันศุกร์แล้วนะครับ ใกล้จะเสาร์อาทิตย์แล้วนะ วันศุกร์นี้เป็นวันที่2นะครับของกิจใหม่ของเราครับกิจพรีเมียร์ลีกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับนักเตะสัปดาห์แรกนะ มีใครโชคดีเปิดได้บ๊อบบี้ชาลตันบ้างหรือยังหรือว่ายับสตัมนะครับ week 1นะมีตัวดีๆหลายตัวเลยนะครับผมแต่ว่านะครับแต่นะเป็นความคิดเห็นนะครับผมคิดว่าตัวสัปดาห์ที่2นะครับ และสัปดาห์ที่3ครับโหดกว่านะ ก็เลยแนะนำในหัวคลิปนะครับ ว่าอย่าเพิ่งเปิดแพ็ค week ที่ 1 จนหมดนะครับผม เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นสายเติมเนาะเติม FC มาแล้วเติมหมดเปิดทีเดียวไงครับแล้วไม่มีเปิดใน week ต่อๆไปอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางคนเปิดเพชรนะครับเปิดเพชร7,500หรือเพชรแพ็ค15,000แล้วเพชรหมดนะครับเพราะว่าสัปดาห์ต่อไปนะครับมันมีข้อมูลหลุดมาแล้วครับจากสายข่าวนะ เป็นสายข่าวคนเดิมนะครับผมที่น่าเชื่อถือมากๆนะโพสต์เมื่อคืนนะครับตอนตี 2กว่าๆครับผม แต่จริงๆก่อนที่สายข่าวจะโพสต์นะครับ เราก็สามารถดูได้บ้างแล้วนะครับในตาทีมนะครับ ของกิจปัจจุบันนะครับ ตรงตัวนักเตะนี่เลยครับ มันทยอยเอามาให้ดูแล้วครับผม สามารถดูค่าพลังได้เลยนะ ดูเท้าดูคุณสมบัติของนักเตะแต่ละตัวได้เลยครับ แต่ว่านักเตะที่เห็นเนี่ยนะครับต้องอธิบายก่อนนะ มันเป็นนักเตะที่ EA เอาเข้ามานะครับรวมกันหมดเลยทั้ง week ที่ 1 ถึง week ที่3นะครับย้ำว่า1ถึง3เท่านั้นนะครับ week ที่ 4 ยังไม่ได้เอาเข้านะครับ มันเลยทำให้เห็นเลยครับว่าตัวไหนโหดบ้างนะครับ โดยเฉพาะนะครับยาย่าตูเล่ครับอยากนำเสนอมากเลยตัวนี้ครับ มันจะเป็น CM No 1 No 2 แน่นอนครับ สำหรับผมนะครับเพราะว่าวิ่งเร็วมากครับฝีเท้า129 เลยครับ แล้วมาสมดุลทุกอย่างนะ พลังงาน 5 ดาวถ้า skill 4 ดาวครับ คุณสมบัติจัดเต็มครับ มีทุกอย่างที่ต้องการ skill 2 เป็น skill 2 แบบ box to box ด้วยนะ โหดแน่นอน 100%ครับตัวนี้ work rate เป็นสูงสูงอีกนะครับ อ้างอิงทั้งจาก AI ตัวเก่านะครับ โหดแน่นอนครับประสบการณ์ตรงนะ จากผู้ใช้เอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีจอร์จเบสนะครับ ตัวเนี้ยโอ้โห เพชรในตมเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็น meta ไหมนะ แต่ว่าเล่นจริงแล้วครับ ตั้งแต่เบสบัลลังดอร์แล้วครับ สับพุ่งตอกพุ่งวิ่งไวเป็นจรวดเลยครับ แม้ว่าจะเป็นถนัดเท้าขวานะ แต่เราสามารถเอาไปยืน LW ได้นะครับ ตัวนี้อยากนำเสนออีกตัวหนึ่งนะครับ อยากให้รอก่อนนะสำหรับคนที่มีเพชรไม่เยอะ มีวัตถุดิบไม่เยอะนะครับ ตัวนี้โหดบรรลัยเลยครับ ตัวต่อไปนะครับอย่างฟานไดครับผมตัวนี้ก็จะมาใน week ที่ 2 นะ ไม่ต้องอธิบายเยอะอยู่แล้วนะครับฟานไดตัวนี้นะ เพราะว่ามัน nerf ไม่เยอะด้วยนะครับผม ฟานไดไม่เป็นสายดักบอลอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไม่ได้วิ่งไวเท่าไหร่อยู่แล้วนะ แต่ก็เน้นโหม่งเน้นความแข็งแกร่งนี่แหละครับดักบอลดีครับ และในสัปดาห์2นะครับก็ยังมีด็อกบาร์มาครับ แล้วด็อกบาร์ร่างนี้นะครับ วิ่งเร็วครับฝีเท้า 140 เลยนะอย่างกับไม่ใช่ด็อกบาร์นะครับ เพราะปกติมันจะ nerf ที่ฝีเท้าของด็อกบาร์นะ แต่ตัวนี้ให้สูงเลยครับ แต่ skill 2ก็เป็นแบบ Advanced Forward นะครับ ไม่ใช่ Poacher ครับ มันก็อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะ แต่ดูคุณสมบัติครับ มีเหนือชั้น มียิงไกล มีโหม่งทรงพลังครับ โหดแน่นอนครับตัวนี้นะ ส่วนตัวก็เลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปิดแพ็คเยอะนะครับผม เพราะว่า week 1อ่ะตัวที่มันเป็น meta จริงๆตัวเดียวเลยก็คือบ๊อบบี้ชาลตันนะครับ ส่วนจับสตัมอ่ะผมว่ายังเป็นรองฟันไดอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าไล่ลงมาก็จะเห็นว่ามันมีหลายตัวมากๆเลยนะครับ ทั้งตัว OVR หน่วย14 และหน่วย13 ด้วยนะครับ แต่ทีนี้แล้วตัวไหนจะมา week 2 week 3บ้างล่ะ เนี่ยแหละครับที่สายโพสต์เมื่อคืนนะครับ รูปนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอเอาไว้ดูได้เลยครับผม นี่เลยครับ week 2นะครับ วันพฤหัสหน้านะครับ ก็จะมีโคพาเมอร์ด็อกบาร์จอร์จเบสยาตูเล่เวอร์จิลฟันไดนะครับ อันนี้ OVR 115นะครับผม ตอนนั้นยังไม่พอยังมีแวงซองคอมเพนีด้วยนะครับ มีคาราฟิออเล่เซเมนโยลอยคีนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ส่วนสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ก็เวลูนี่แพทริกวีเอล่าบ๊อบบี้มัว ซาร่านะครับกราเบียลนะครับ แล้วก็พอสโค แล้วก็เปอร์ตีอีกนะ แล้วก็เนโตแล้วก็เกียโยเคเลสนะครับ จริงๆ ตารางเนี่ยมีประโยชน์มากครับ เพราะว่าอย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามี bug ของ EA นะครับ ที่ว่าถ้าใครเล่นในไต่ rank ทั้ง 3 โหมดเลยครับ แล้วมันจะได้นักเตะที่ซื้อขายไม่ได้มานะครับ มากผิดปกตินะครับ จริงๆ มันเป็นนักเตะตัวที่ซื้อขายได้ แต่ว่ามัน EA มันทำ bug อยู่ มันทำให้เป็นซื้อขายไม่ได้ทั้งหมดอยู่นะ ยังไงถ้าเพื่อนๆไล่เช็คดูนะครับ ตัวไหนที่เป็นสัปดาห์ที่ 2 กับสัปดาห์ที่3อ่ะให้เก็บไว้นะครับ อย่าเพิ่งเอาไปแลกจิ๊กซอว์นะครับ มันอาจจะเป็นตัวซื้อขายได้ก็ได้นะครับ เพราะมีบางคนได้เกียวเคเลสอยู่นะครับ ได้ยายาตูเล่แล้วก็มีครับ ทีนี้มันมีวิธีเช็คอยู่ครับทุกคน วิธีเช็คก็คือให้เข้าไปในตรงแลกเปลี่ยนนะครับเนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็มาตรงแลกเปลี่ยนเหรียญเนี่ยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บถ้าเราไล่ดูตัวที่เรามีครับ มันจะเห็นเลยว่าตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวที่ขายได้นะครับ ต้องไล่ดูนะครับ แต่ของผมอ่ะผมไม่ได้มีนะครับ มีแค่ตัวทางขวาสุดตัวเดียวที่มันโชว์ว่าซื้อขายได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็บอกวิธีเช็คนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ กับประเด็นถัดไปของคลิปนะครับ เอาลืมแจกโค้ดฟรีนะ เดี๋ยวแจกโค้ดฟรีก่อนนะครับ นี่เลยครับโค้ดฟรีครับ ฟรีเพชร2,000 ไปเลยนะครับ ผมอ่านไม่ถูกเหมือนกันนะ คือโค้ดคือข้างล่างนี้นะครับ KOMENTATORID เนี่ยนะครับนี่นะครับ เข้าไปใส่โค้ดในเว็บได้เลยนะ แล้วก็แจกเพชร2,000 เน้นๆไปเลยครับผม ประเด็นต่อไปนะครับไปที่ข่าวนะแกเรตเบลล่ะครับจะมาวันไหนนะ จากไลฟ์สดของ EA นะครับย้อนข้อมูลนิดนึง เรารู้ครับว่าแกเรตเบลจะมาแบบกล่องให้เติมนะครับ มันจะเหมือนกล่องมหาโหดแบบพวก เน็ตเวทหรือว่าซีดานนะครับ แล้วก็มันให้เลือก 1 ใน 3 นักเตะตามภาพเลยนะอิเนสตาเกเรตเบลแล้วก็ลิเบอรี่นะครับก็ไอ้กล่องนี้นะครับสายข่าวบอกว่ามันจะเข้าวันจันทร์นะครับที่ 22 ธันวาคมนะครับ รอกันได้เลยครับผม อันนี้สำหรับสายเติมนะครับ แล้วก็ข่าวถัดไปครับมีประโยชน์เหมือนกันนะ กิจย่อยนะครับกิจ side event ไอ Record Breaker นะครับ week ที่2นะครับมันบอกแล้วครับว่าแต่ละวันต้องใช้เงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ จากเมื่อวานเป็นวันที่ 8 ตามภาพนะครับที่ต้องใช้นักเตะอาร์เซนอลแล้วก็นักเตะยุคไล่พ่ายนะครับ Invincible ของมันนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับก็จะเป็นการแค่flip การ์ดเฉยๆครับจับคู่การ์ดเฉยๆมินิเกมธรรมดาครับ แต่วันถัดไปนะครับให้เพื่อนๆมองตามภาพได้เลยนะ มันต้องใช้นักเตะต่างๆนะครับต้องใช้วันที่ 10 ใช้บุฟฟอนด้วยนะครับเพื่อเอา rank up 200 นะครับ ใครไม่มีบุฟฟอนต้องเตรียมไว้เลยนะ แล้ววันต่อไปก็ต้องมีใช้เมสซี่นะครับเพื่อเอาจิ๊กซอว์30 เลยเหมือนกันนะโอ้โหเมสซี่นะครับแล้วก็ต้องใช้นากาตะนะครับในวันที่ 12 แล้วก็ใช้ราฟาเอลเลอาแล้วก็ต้องใช้วานดอฟกี้ในวันสุดท้ายนะครับผม เนี่ยนะครับสามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผม ยังไงรีบไปเตรียมนักเตะกันนะครับ เพราะว่ารางวัลแต่ละอย่างก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับจิ๊กซอว์30 เพชร1,500อย่างเงี้ยครับต้องเตรียมราฟาเอลเลอาเนาะกับเตรียมเลวานดอฟกี้ครับ ผมตกหล่นข้อมูลไปครับจากนักเตะที่จะเข้าในแต่ละสัปดาห์ใช่ไหมครับ จริงๆมันมีนักเตะสัปดาห์ที่ 4 หลุดมา 3 ตัวนะครับ แต่ยังใช้คำว่า maybe อยู่นะครับเจ้าแอนดูคนนี้ก็เป็นสายข่าวอีกคนนึงนะครับ ก็ 3 ตัวนี้ครับเนมันยาวีดิตนะครับแล้วก็ปีเตอร์เช็คด้วยนะครับ GK ปีเตอร์เช็คแล้วก็โซแคมเบลนะ 3 ตัวนี้น่าจะมา 115 กันหมดนะครับ มาในสัปดาห์สุดท้ายเลยครับ เนี่ยนะครับถ้ามาดูในตากลุ่มทีมนะมันจะเหลือ 1 คนที่ยังไม่มานะครับในสัปดาห์ที่ 4 ก็เดาว่าน่าจะมาจากในทีมเชลซีนะ เป็นโซล่านะเจียนฟังโกโซล่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ผมว่าแม้ว่าโซล่าจะไม่ได้หลุดมาแบบที่ EA สปอยหลุดนะครับหรือว่าหลุดมาจากสายข่าวบอกในตารางนะ แต่มันมีภาพหลุดมาจากเซิร์ฟเกาหลีครับผมทุกคนที่มันพอจะเดาได้ครับเพราะว่าอย่างกิจยุครุ่งโรจน์กิจก่อนหน้านี้ครับมันตรงหมดเลยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับให้ดูภาพกิจเก่าก่อนนิดนึงนะว่าglobal server ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยครับ มันอ้างอิงเซิร์ฟเกาหลีได้พอสมควรเลยครับ ตรงเลยแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อมาดูภาพเกาหลีนะครับ มันก็สอดคล้องกับตารางที่สายข่าว เอามาให้ดูนะครับ ทีนี้สัปดาห์ที่ 4 ครับ มันก็จะเหลือ ตอนแรกบอกว่ามีวิดิตมีโซแคมเบลใช่ไหมครับ แล้วก็ปีเตอร์เช็ค3ตัวแรกเนาะ แล้วก็มันจะมีตัวขวาล่างนี่ครับ น่าจะเป็นไมเคิลคาริกนะครับ รวมถึงภาพนี้นะครับ ก็น่าจะเหลือเจียนฟังโกโซล่านะครับ นั่นเองนะ ส่วนชไมเคิลเนี่ยนะครับ ผมอองลี แล้วก็สัปดาห์ที่ 2 เป็นแลมพาร์ด3เป็นเชียร์เลอร์ 4 เป็นชไมเคิลครับผม แล้วก็มีข่าวอีกครับผม ยังไม่หมดข่าวเลยครับ มีข่าวว่ามันจะมีแพ็คแต่ละทีมเข้าเลยครับผม แพ็คอาร์เซนอล แพ็คเชลซี แพ็คแมนซิตี้ แล้วก็แพ็คแมนยูไปเลยครับ รวมถึงมีแพ็คของนักเตะหมายเลข 10 นักเตะหมายเลข 7 ด้วยนะครับ คิดว่ามันน่าจะมาคล้ายๆกับแพ็คกัปตันแบบนี้ครับ ที่มีแต่กับตัวกัปตันแบบนี้นะครับ แต่เป็นแพ็คของแต่ละทีมแทนนะ ในแพ็คของนักเตะหมายเลข 10 กับหมายเลข 7 นะครับ ก็มีรายชื่อนักเตะออกมาแล้ว ว่าจะเป็นตามนี้ครับ ก็คือมันก็เอานักเตะที่จะมาใน week 2 3 4เนี่ยแหละครับ มาทยอยเอามาขายนะครับ ผมว่าขายแพ็คแบบนี้ก็ดีนะครับ ถ้าใช้เพชรเปิดได้ก็ดีเลยนะ เพราะว่าแฟนแต่ละทีมจะได้เปิดเฉพาะทีมที่ตัวเองต้องการได้เลยครับ ผมว่าเป็นข่าวดีนะ ตรงนี้ต้องชื่นชม EA นะครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ฟังจนจบนะครับ สวัสดีครับ